这个是自工人自带的。
สตรอเบอรี่ใหญ่มากเลยทุกคนดูสินี่ คือแบบหวานฉ่ำมากแม่ วันนี้มาถึงก็คือสแกนจักรยานอีกแล้วนะคะ กิจวัตรประจำวันของเรา
应该在的。又是这个声音。哦，没电了。大篮都装起来了，
是的，
这个好玩。
这个新版好玩的，
我玩的
不对。
นี่ทุกคนเราสั่งเป็นวิกผมสีแดงนะคะ คือแบบปกติสั่งวิกผมอาจจะสั่งเป็นสีแบบโทนน้ำตาล โทนแบบทองทองอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยอยากสั่งเป็นสีโทนสีแดงมาเลย นี่ทุกคนอันนี้เราก็จะสั่งมาเป็นวิกผมยาวสีแดงแบบนี้นะคะ คือแบบสวยมากอ่ะ ผมผิวมากนุ่มมากทุกคน ตอนนี้เราก็ขี่จักรยานมาที่ถนนคนเดินนะคะ มันก็อาจจะเงียบๆนิดนึง เพราะว่าเป็นฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาวคนก็จะอยู่ในบ้านกันนะคะ เพราะว่าที่จีนเนี่ยหนาวมากทุกคน ไป อันนี้คือขนมอะไรไม่รู้อะแต่ว่าเขาขายที่สตรีทฟู้ดนะคะ เห็นคนซื้อเยอะดีก็เลยลองซื้อมากินดู ข้างในเหมือนจะเป็นเต้าหู้เหม็นนะ
妈的，要不停这吧？
มินิโซที่จีนน่ารักมากเลยทุกคนดูสิ โอ้ยมีแต่กล่องจุ่มที่แบบน่ารักน่ารักอะ คือทำไมมินิโซที่ไทยมันไม่น่ารักแบบนี้บ้างถามหน่อย ครบครันค่ะ ของใช้ของเล่นนะคะ
还装我这个袋子，
哎，我告诉你这个袋子好，
戴帽子啊。
不行，小子，帮我开辆车，七七幺七三五六八。
กลับบ้านกันนะคะ ไปหาอะไรกินกัน ไปทำอะไรกินที่บ้านสิ ไม่ใช่หาอะไรกิน
好，所有人把目光放到十四小节，右手弹咪，左手。
Morning ค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้ากับอากาศ เก้า องศานะคะคุณนาวันนี้อากาศแบบเย็นมากแม่ ฟินมากคุณนาคือนอนแบบไม่อยากตื่นเลยค่ะทุกคนค่ะ ตื่นมาแล้วก็มาผึ่งแดดข้างนอกนะคะ คือแบบมีแดดส่องแล้วรู้สึกอบอุ่นมาก
不是，别吃成了，你忘了。
ออกห้องแล้วนะคะทุกคน อากาศดีมากสมอ <laughs> กางเกงสองชั้นเป็นเหตุ
你吸这个冷空气进来，你看我第一个冷。
头盔锁已开，佩戴头盔后，车辆供电。
嗯，把头盔拿起来一点。
头盔锁已开，佩戴头盔后，车辆供电。
啊，右转。
哎呦，
你需要慢一点啊，有车。
嗯。
出库成功，请取下灯条。
มาเอาพัสดุนะคะ ก็คือสแกนได้เลย เสร็จแล้วพัสดุของเราก็จะออกมา
这一个
อ่า
绿色。
เสร็จแล้วเราก็ไปรับพัสดุด้วยตัวเองได้เลย เขาก็จะบอกว่าเป็นสีอะไรนะคะ เอาตามสีนี่ โอเค พอเราได้พัสดุแล้วนะคะ เราก็เอาไปวางตรงจุดที่เขาให้วางนะคะ ก็คือรับพัสดุเองได้เลย
出库成功，请取下灯条。
โอเค จากนั้นเราก็เอาออกนะคะ แค่นี้นะคะ ก็ได้แล้ว คือมันสะดวกสบายมากอะ
还是等会回去拿。等会你骑去小区楼下去拿，
เออ
然后你带着去小关心店里。
可以。紫灯。
马上就
还有个在哪？
还有
出库成功，请取下灯条。
แค่นี้นะคะ ก็เสร็จแล้ว
我就说怎么听着在响，找不到在哪。哇，太冷了，我操！
โอเค
我他妈鼻子一直。
ฮัลโหล ฮัลโหล
啊，假的！
<laughs>
完了，今天那个游戏玩不了，
走。啊？为什么？
就去更新了，不行了。哎呦，老子差点掉了。
哎，你外婆吗？还是谁？刚刚看见你外婆说要出去玩喽。
不知道。
哎呦。走，感觉启动不会启动这个车。
要都是不方便。
我们要来喽！诶，他店怎么这样子？他店呢？哦，在这儿。 <laughs> 哎。
人家是旁边关了。
那那玩了，你把搞一个。
โอเค คืนรถเสร็จแล้วนะคะ โอ๊ย แต่ว่าเราต้องเอาพัสดุคืนก่อน เอ้ย ไม่ใช่พัสดุ หมวกนะคะ ต้องเอาหมวกไว้ที่เดิม ไม่อย่างนั้นเราก็จะไม่สามารถคืนรถได้ คืนยังไงเนี่ย โอเค
佩戴
เสร็จแล้วนะคะ
头盔已归，头盔归。
เรียบร้อย
那有对吧？啊，对吧？嗯，那是我另外另外分享的，
你在玩。
那不是。
พอถึงฤดูหนาวแล้วก็ชอบแดดมากเลยอะ เวลาแดดส่องแล้วมันอุ่นมันฟินมาก ไม่อย่างนั้นคือแบบหนาวสุดๆเลยเพราะว่าอากาศองศาเดียวอะทุกคน โอ โอ ที ดี วันนี้นะคะ ก็ข้างในก็จะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตแขนยาวนะคะ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นเสื้อกันหนาวของเมื่อวาน แล้วก็กางเกงของเมื่อวานนะคะ จริงๆข้างในใส่เป็นกางเกงแบบผ้าหนาๆ โอ๊ย ไม่รู้เห็นหรือเปล่า เออ กางเกงเป็นผ้าหนาๆ แต่ว่าด้วยความแบบป้าเห็นนะคะ ป้าก็เลยบอกว่าเออให้ใส่กางเกงเพิ่มอีกชั้นหนึ่งเนาะ กลัวหนาวนะคะ กลัวไม่สบาย <laughs> เป็นห่วงแหละ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูที่ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำสาธารณะที่จีนเป็นยังไงนะคะ ไปกันค่ะ โอ้ย ทุกคนเห็นเหมือนกันไหม เออ ห้องนี้โอเค โอเคบ้าเลยล่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เวลาเปิดก็ต้องระวังกันนิดนึง อาจจะมีสิ่งที่ไม่ควรเห็น ประตูก็ปิดไม่ค่อยได้ คือนี่ลองเปลี่ยนมาหลายห้องละ ประตูมันปิดไม่ค่อยได้ มันเสียนะคะ ไม่แปลกใจที่แบบเวลาคนจีนเข้าห้องน้ำไม่ค่อย ไม่ค่อยจะปิดประตู ส่วนห้องที่สะอาดมันก็มีอุจจาระ เอ้ยไม่ใช่ห้องที่ปิดได้มันก็มีอุจจาระ เอ้ยอันนี้มีชักโครก ร้านค้าที่จีนนะคะ เขาก็จะนิยมแปะเป็นคำคมไว้ที่หน้าร้านนะคะ ก็อาจจะไม่ใช่คำคมแบบนี้แบบเป๊ะเดนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่าเขาจะชอบแปะเป็นคำคมเพื่อที่จะให้แบบคนมาถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างงี้นะคะ
请佩戴头盔骑行。
谁家的小狗这么可爱？ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายปลานะคะ ขายปลาที่เมืองโบราณ โอ้ยไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า 那这个镜头。
我都没得存在。
你刚才这么小都不得了。
<laughs>
这我进来我就问他，我说哪个来？我进来。
这个老的哪里？弄到。
这个号没人看。
<laughs> 挺不错，现在在那个房间就在他们这个他们没办法解决问题，对吧？
一万头。
<laughs> 如果好玩。
中国建设银行云南省分行
其后放入存钞口，请放不超过一百张钞票，请不要放。
哦，我操，他那个酒瓶那么牛逼啊，我都没看见我们。
关心，小关心嘛，但是我们小时候就长得看得长大。
这什么？吃饭的，可以了吧？
还多认真，还挺点的。
你主要是怕是拿头发这一块是发生的，没切成的，这个厚的还。哦。
人家
你装了这么多不那个。
啊，这肯定是的，这肯定是的。
辣条。
เราจะซื้อเลรสแตงกวาไปชิมดูนะคะ อันนี้ซองละ สี่จุดเก้าสิบ หยวนเองนะคะ สี่จุดเก้าศูนย์ ไม่ใช่ เก้าสิบ โอเค อะไรแบบนี้น่ากินมากไหนผีจืดซวนไหนนะคะ
活动手给你放在这里了哈。
啊。
不管麻烦你，稍等一下给你拿小票。
啊。
解锁手机，控蓝环。
哎，OK。
来，你
好，谢谢。
慢走。
会唱歌的牛奶，我操！
哎，想讲
应该放过会唱歌的牛奶。
零食很难开，欢迎光临。
这是会唱歌。
加盟电话四零零。
这是会唱歌的牛奶，真的是字面意思，真的是会会唱歌的。
真
最近这点在拆房子。
啊，好，你录着吧。没事，没事啊，好，谢谢。
快去啊！
到我就是我们拍这个不下来。
酒。
红酒。
是的。
奶茶还有红酒，叫什么名字啊？
就是红酒香柠，好像叫。
反正就是热的红酒。
我操！热
我这个油精给你牛逼。
我
晓得。